เดี๋ยวพามาฟังข้อดีข้อเสียของรถไถนาตู้แอร์ 50 แรงม้าคันนี้กันครับ โลโว่ 50 แรงม้า ข้อเสียข้อแรกของเขาโดดเด่นเลยครับ เขาเป็นแบรนด์จีนครับ โอ้โห โม้กับใครก็ไม่ได้ครับ อายเขาแย่เลยครับ แต่เขาซื้อแบรนด์อาร์บอสจากอิตาลีมาทั้งแบรนด์แล้วก็มาผลิตในจีน เพื่อให้ต้นทุนมันถูกตามสไตล์พี่จีนเขานะครับ แต่ก็ไม่ได้เปลี่ยนชื่อแบรนด์ของเขานะครับอาร์บอสก็ขายทางโซนยุโรปไป ส่วนโลโวก็ขายทั่วโลกครับเนี่ยครับ จีนก็จริงนะ แต่ซื้ออิตาลีมาทั้งแบรนด์ครับ ข้อเสียข้อที่ 2 ที่หลายท่านกังวลใจครับ ศูนย์มีไหมอะไรมีไหมศูนย์บริการอยู่ไหนเนี่ยครับ อะไรมีแน่นอนครับ แต่ศูนย์เราน้อยครับเมื่อเทียบกับแบรนด์ท้องตลาดครับ ศูนย์เราน้อยจริง ๆ ครับ แต่ไม่เป็นไรครับ เรามีช่างบริการถึงหน้างานนะครับการซ่อมบำรุงการบริการมันก็เหมือนกับทุกแบรนด์ทั่วไปครับ เขาไม่เอารถไถเข้าศูนย์ครับ น้อยครับที่จะเอารถไถเข้าศูนย์ ส่วนใหญ่แล้วก็ช่างไปดูแลถึงหน้างานครับ ข้อเสียข้อที่ 3 ครับ ราคามันเหมือนจะดูถูกใช่ไหมครับ ไม่ดูถูกนั่นแหละครับผม ราคา 680,000 เงินสดอุปกรณ์ครบ 3 อย่าง แต่ข้อเสียของมันคือ ดาวน์แพงครับ ดาวน์อยู่ประมาณ 203,000ผ่อน159,000 4 ปีไม่มีงวดย่อย อันนี้ดาวน์แพงครับ ข้อเสียของเขาเมื่อเทียบกับแบรนด์ท้องตลาดครับ ดูข้อเสียอีกข้อเสียหนึ่งครับ จุดที่หลายคนติครับ แต่ใช้งานมายังไม่เจอปัญหาครับ เขาบอกถังน้ำมันต่ำไม้ทิ่มไม้ต่ำยังไม่เจอปัญหาครับ ยังไม่เจอไม้ทิ่มไม้ต่ำปัญหาเกี่ยวกับถังน้ำมันก็คือ ไม่มีเงินเติมน้ำมันซะมากกว่าครับ น้ำมันแพงครับ ข้อเสียอีกข้อหนึ่งครับ ช่วงล่างมันดูเตี้ยไปหน่อยนึงครับเพราะคานใบมีดมันลอดใต้ถังน้ำมันครับ ดีไซน์ก็กำลังจะปรับปรุงแก้ไขใหม่นะครับ หาจุดหลบจุดหลีกอยู่ครับ แต่ระยะความสูงมันเนี่ย พอๆกับรถ 40 แรงในบ้านเรานะครับ ก็ไม่ได้ตูเตี้ยขนาดนั้นครับทำนาก็ได้ลงน้ำก็ได้อยู่นะครับ ดูข้อเสียของภายในห้องโดยสารกันครับอันนี้เป็นจุดที่คิมหันไม่ชอบครับ ม่านบังแดดครับ มันมีไว้เพื่ออะไรครับ เพื่อเกะกะช่องแอร์ไงครับ โอ้โหนะครับไร้ประโยชน์ครับ แต่ม่านบังแดดใช้ไม่ได้ไม่เป็นไรครับ นี่คิมหันให้ตัวนี้ไปเลยครับนี่ครับ ติดฟิล์มคาดหน้าผากไปเลยครับ อย่างนี้ก็แจ๋วกว่าม่านบังแดดอีกเยอะเลยครับผม ข้อเสียข้อเสียหนึ่งครับ เรื่องของการใช้งานครับ เวลาเดินหน้าถอยหลังเนี่ย เราต้องเหยียบเบรกครับ ให้รถหยุดนิ่งครับ แต่หลายแบรนด์มันก็ยังเป็นอย่างนี้อยู่นะ ถ้าเป็นแบรนด์ค่ายเขียวที่คิมหันขายอยู่ก็ยังเป็นอย่างนี้จนถึง55 แรงอะครับเนี่ยครับต้องหยุดรถครับ ต้องหยุดรถต้องหยุดรถนี่เหยียบเบรกช่วยเท่านั้น มาดูข้อเสียอีกข้อเสียหนึ่งครับ คืองานสีครับ สีมันดูไม่เนียนครับ หมายถึงสี ตัวรถอะครับผม มันดูไม่เนียนครับพวกสีดำเนี่ยครับ มันดูไม่เนียนเท่าไหร่นี่อย่างเงี้ยเก็บสีไม่หมดครับ อย่างว่าครับแบรนด์จีนครับแต่ตรงนี้สำหรับคิมหันต์ไม่ใช่ปัญหาครับเพราะว่าใช้งานไปหน่อยนึงรู้เรื่องครับฟังข้อเสียมาเยอะแล้วครับจนไม่กล้าจะใช้งานใช่ไหมครับอย่าเพิ่งตัดสินใจครับเดี๋ยวครับมาฟังข้อดีของเขากันบ้างครับ นี่ครับข้อดีของเขาคือมันมีแอร์ครับ มันทำตู้แอร์สำเร็จรูปมาจากโรงงานครับดีไซน์ดูหรูหราดูเรียบร้อยครับนี่ครับกันฝุ่นได้ดีด้วยนะฝุ่นไม่เข้าครับ ฝุ่นไม่เข้าครับ ไม่ใช่เป็นงานทำทีหลังครับอันนี้ทำมาพร้อมกับรถตั้งแต่เกิดเลยครับนี่ครับ มันมีตู้แอร์ครับข้อดีข้อแรกครับเครื่องยนต์ใหญ่ครับ เครื่องยนต์4สูบ 2,000 กว่าซีซีเกือบ 3,000 ซีซีอะตีเป็นเลขกลมๆอะเกือบ 3,000 ซีซีครับเครื่องยนต์ใหญ่มาก เครื่องมันใหญ่มันก็ให้พละกำลังดีครับแรงบิดเยอะครับแรงบิด 175.5 นิวตันเมตรที่รอบ 1,400 ครับก็ให้แรงบิดเยอะในรอบต่ำครับก็ทำให้ประหยัดน้ำมันขึ้นมาอีกครับ นี่เป็นข้อดีอีกอย่างหนึ่งครับเป็นเพลาตั้งเป็นเพลาปิดครับลุยน้ำได้ครับนี่ครับประกบบนประกบล่างครับข้อดีของเขาอีกอย่างหนึ่งนะครับมีตัวระบายแรงดันมาให้ด้วยนะครับไม่ต้องไปเจาะครับเขาใส่ใจรายละเอียดเล็กๆน้อยๆครับที่ครอบหัวจุกก็มีมาให้ครับไม่ต้องไปแต่งเพิ่มครับ ให้เวทถ่วงล้อมาฝั่งละ2ก้อนครับ นี่ครับให้มาเลยครับไม่ต้องซื้อเพิ่ม เมื่อกี้อันนี้ยังอยู่ในข้อเสียอยู่เลยนะครับอันนี้ข้อดีของเขาครับมันปรับได้2ฝั่งแบบปรับง่ายครับนี่ครับ มันหมุนง่ายครับหมุน2ฝั่งครับ รถไถหลายแบรนด์มันทำหมุนแค่ฝั่งเดียวครับอันนี้ทำมาให้แบบหมุน2ฝั่งเลย ตรงนี้บางคนก็ชอบบางคนก็ไม่ชอบครับมันไม่ใช่โซ่ข้างครับแต่มันเป็นกระบอก stabilizer ปรับง่ายครับส่วนตัวคิมหันแล้วชอบมากเลยครับนี่ครับมันให้ตัวได้เยอะดีโอ้ยให้ตัวจนหลุดเลยครับ ไม่เป็นไรหลุดแล้วก็ใส่ได้เว้ย ตรงนี้ชอบมากครับไอ้สลักแขนกลางครับ นี่ไม่มีหาย ทั้งสลักทั้งปิ้นล็อกไม่มีหายครับ ฉลาดจังเลยเว้ยชอบมากครับดีไซน์แบบนี้ครับนี่ก็ชอบเหมือนกันครับสลักตรงนี้มันก็ทำมาให้ครับนี่ครับปิ้นล็อกตัวนี้ทำมาให้ครับแต่เสียดายครับถ้ามีสลักมาให้ด้วยนี่แจ๋วเลยครับเหมือนแขนกลางนี่แจ๋วเลย ถอดผานใส่ผานง่ายครับถอดอุปกรณ์ใส่อุปกรณ์ง่ายครับตอนนี้ควบคุมด้านนอกตัวรถได้ครับนี่ครับขึ้นลงอุปกรณ์ด้านนอกรถได้ครับควบคุมตรงนี้ได้เลยแจ๋วเลยนะครับชอบมากเลยครับแบบนี้ ชุดลากพ่วงทำออกมาแข็งแรงมากเลยครับตอนนี้รองรับการลากอยู่ประมาณ10 ตันครับโอ้โหมีใครใส่เยอะขนาดนั้นหรือเปล่าก็ไม่รู้ครับ PTO เป็นคลัตช์คู่ครับมี2รอบการทำงานครับเหยียบคลัตช์ไม่หยุดหมุนนะครับตัวนี้เหยียบคลัตช์ไม่หยุดหมุนนะครับทำงานต่อเนื่องได้เลยครับเป็น50แรงม้าอีกค่ายหนึ่งที่ให้ PTO คลัตช์คู่มาครับ ตัวนี้น่าจะมีค่ายเดียวมั้งครับให้ชุด copper มา2ชุดครับชุดนี้ไปฝากไว้กับชุดดันดิน่าครับอีกชุดหนึ่งปล่อยว่างครับไว้สำหรับติดตั้งอุปกรณ์เสริมอื่นๆได้ครับตัวนี้ไม่พูดถึงไปก็ไม่ได้ครับมันมีปั๊มลมมาให้ครับปั๊มลมมีมาให้เลยครับแถมมาให้เลยครับไม่ต้องไปซื้อเพิ่มครับไฟสปอตไลท์ให้เป็น LED มาเลยครับตัวนี้ใช้กับค่ายสีน้ำเงินได้ครับ จุดยึดตัวเดียวกันเลยครับทั้งด้านหน้าด้านหลังครับด้านหลังให้มาแค่ตัวเดียวเองนะแต่ก็ยังดีที่ให้มาครับด้านหน้าเนี่ยครับ เป็น LED คู่เลยนะครับ อันนี้ก็เป็น LED ครับ ไฟหลีไฟเลี้ยวเนี่ยครับนะถ้าไฟหน้าให้โปรเจคเตอร์มาหรือ LED มาเนี่ยจะแจ๋วกว่านี้อีกนะ ลืมพูดถึงตรงนี้เลยครับอันนี้เป็นจุดเด่นก็ว่าได้ครับอันนี้กระบอกไฮดรอลิกครับมันไม่ใช่กำปั้นแบบรถไถทั่วไปครับรถไถทั่วไปเป็นกำปั้นเป็นลูกสูบดันอยู่ข้างในถ้าพังมานี่ได้รื้อเยอะเลยครับแต่อันนี้ไม่เป็นไรครับ ไม่ได้รื้อเยอะครับผมนี่ซ่อมบำรุงอยู่ข้างนอกเลยครับถอดเปลี่ยนโอลิงได้ครับนี่ครับมันมีบ่าให้ตอกอยู่ครับ ตัวนี้ จุดเด่นของเขาคือกดได้ครับดินแข็งแค่ไหนก็กดให้ลึกได้ครับนี่ครับไฮดรอลิก2ทางครับแล้วก็มีตัว draft ในตัวด้วยครับ draft ควบคุมความลึกครับปรับตั้งแบบ manual ครับเสียดายครับ ไม่ได้ปรับตั้งบนรถอันนี้ตินิดนึง เสียงเขาที่ว่าดาวแพงครับจริงครับแต่ไอ้นี่ราคามันถูกนะครับข้อดีของเขาคือราคาถูกมากครับตัวรถพร้อมอุปกรณ์3อย่าง 680,000 ครับน่าใช้มากเลยครับไอ้ตายสิถ้าเป็นผมผมก็ซื้อครับราคาเนี้ยคุ้มมากครับ ตัวนี้ ในเรื่องของความปลอดภัยครับมันมีปลั๊กต่อไฟท้ายมาในตัวเลยครับนี่ทำมาให้ครับหลายค่ายไม่มีนะครับแต่จอห์นเดียร์มีมาอินทาเห็นอยู่นะครับ นิวฮอลแลนด์ก็เห็นอยู่นะครับนี่ข้อดีของเขาชอบมากเลยครับเวลาต่อเทรลเลอร์ต่ออะไรนี่เสียบต่อไฟท้ายตรงนี้ได้เลยข้อดีข้อสุดท้ายแล้วกันเยอะมากครับเดี๋ยวจะหาว่าอวยครับเดี๋ยวจะหาว่าโม้ครับข้อดีข้อสุดท้ายคือมันไม่เหมือนใครครับ ทั้งหมู่บ้านเนี่ยมีคันเดียวอย่างเงี้ยไม่เหมือนใครแน่นอนครับเขารู้เลยว่าโอ้รถอิตานี่แหละนะครับไม่เหมือนใครมันไม่ซ้ำใครครับมันแปลกครับจะว่าข้อดีก็ได้ครับจะว่าข้อเสียก็ได้ครับมันแปลกครับมันไม่เหมือนใครดีครับคำท้ายแล้วกันอีกข้อหนึ่งครับดันหน้าให้มากว้างมากครับกว้างกว่าตัวรถไปเยอะเลยครับดูสิครับนี่ ดูโอ้โหล้นไปเยอะเลยนะครับมันก็ดีนะครับมันก็ดีเวลาดันดินเวลาอะไรครับแต่ข้อเสียคือเวลาลงนาเนี่ยมันจะจิ้มคันนาก่อนครับก็ถอดออกได้ครับเนี่ยครับอย่างตัวนี้ถอดอย่างนี้เลยครับนี่ครับมีปากสลักก้ามปูตรงนี้ถอดได้ครับ มันไม่ใช่ว่าถอดไม่ได้ครับเป็นข้อดีและข้อเสียในตัวครับลงนาเนี่ยอาจจะจิ้มคันนาก่อนครับส่วนตัวแล้วถ้าไม่นับเรื่องตู้แอร์และราคาน่าซื้อคุ้มทุนตัวเนี้ยคิมหันชอบที่สุดครับชอบที่สุดเลยครับ เป็นกระบอกไฮดรอลิกยกได้กดได้ครับ อันนี้ชอบมากเลยชอบจริงๆนะครับ ใส่ผานใบ22ตัวเล็กก็จริงนะ แต่มันก็พอดีกับตัวรถครับ เวลาไปไถกบตอฟางเนี่ยมันกดได้ครับ ฟางหนาๆนี่ไม่เคยกลัวครับ นี่ ตรงนี้ชอบที่สุดก็ว่าได้ครับ เอาขายของกันสักหน่อยครับ ถ้าท่านใดสนใจอยากได้รถไถโลโว่ไปใช้งานครับ เบอร์โทรคิมหันครับ 092 535 7371 ครับ สนใจก็สอบถามทักทายกันเข้ามาได้ครับ สอบถามราคาสอบถามโปรโมชั่น สอบถามเรื่องการบริการสอบถามได้หมดเลยครับ